ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาของการก่อตั้งคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พวกเราต่างมุ่งมั่นพัฒนาให้คณะวิทยาการจัดการ วจก หรือ MGT ได้ก้าวไปสู่การเป็นผู้นำการจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารจัดการและนิเทศศาสตร์ในภาคใต้ เราจึงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนในหลากหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท เพื่อรองรับความต้องการการเรียนรู้จากนักเรียน นักศึกษา ทั้งในและนอกพื้นที่บริการ ทุกวันนี้คณะวิทยาการจัดการจึงเป็นคณะที่มีนักเรียนนักศึกษาต้องการเข้าศึกษาต่อเป็นจำนวนมากคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ด้วยปรัชญาที่มุ่งเน้น สร้างคนดี มีคุณค่า เสริมปัญญา พัฒนาท้องถิ่น โดยมีเอกลักษณ์คือ สถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ด้านการจัดการและนิเทศศาสตร์ จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของคณะวิทยาการจัดการ เรามุ่งเน้นให้หน่วยงานและบัณฑิตเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของคณะวิทยาการจัดการ Smart MGT เข้มแข็ง การจัดการทันสมัย เป็นศูนย์กลางการศึกษา เชื่อมสัมพันธ์ท้องถิ่นสู่สากล ในแต่ละปีมีนักศึกษาไม่ต่ำกว่า 2,000 คน ได้ก้าวเข้ามาใช้ชีวิตเป็นนักศึกษา เพื่อเรียนรู้บทเรียนวิชาการ และเรียนรู้บทเรียนชีวิต ภายใต้คณะวิทยาการจัดการแห่งนี้ จนถึงปัจจุบัน เรามีนักศึกษาทั้งภาคปกติ และภาคกสบป จำนวน 6,000 คน ภายใต้อัตลักษณ์ของคณะวิทยาการจัดการที่ว่า บัณฑิตจะต้องเป็นนักการจัดการที่มีคุณภาพ คุณธรรม และชำนาญเทคโนโลยี นอกจากด้านการเรียนการสอนแล้ว คณะวิทยาการจัดการยังให้ความสำคัญกับการบริการวิชาการ พัฒนาหลักสูตรการอบรมระยะสั้นในหลากหลายสาขาวิชา และสอดคล้องกับพันธกิจของคณะวิทยาการจัดการ ที่ทุ่มเทพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน พัฒนาความเข้มแข็งของบุคลากร ทั้งสายวิชาการ สายสนับสนุน ยกระดับคุณภาพงานวิจัย สร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อบูรณาการการเรียนการสอน และเชื่อมโยงสู่ท้องถิ่น ให้บริการวิชาการ และวิชาชีพบนฐานความต้องการของชุมชน สนับสนุนทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม และเน้นระบบการบริหารจัดการสมัยใหม่ ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลภายใต้หลักธรรมาภิบาล เน้นการผลิตวิจัยเพื่อชุมชน ด้านบริหารจัดการที่มีคุณภาพ มีผลงานวิจัยต่อปีไม่ต่ำกว่า 20 เรื่อง ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และมีส่วนร่วมดูแลชุมชนท้องถิ่น เมื่อถึงจุดหมายปลายทาง นักศึกษาจึงพร้อมที่จะก้าวไปเป็นบัณฑิต นักบริหารธุรกิจ นักบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว นักเศรษฐศาสตร์ นักการบัญชี และนักนิเทศศาสตร์ที่มีคุณภาพ เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม และเชี่ยวชาญเทคโนโลยี คณะวิทยาการจัดการจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งปลูกฝังความเป็นคนที่เพียบพร้อมในทุกด้าน จุดประกายความฝันและปัญญาให้กับนักศึกษา เพื่อพัฒนาให้เป็นบัณฑิตที่มีความสามารถออกไปรับใช้สังคมท้องถิ่นได้อย่างเต็มภาคภูมิ พวกเราชาวคณะวิทยาการจัดการทุกคน คือราชภัฏคือคนของพระราชา เราจึงพร้อมกันตั้งปณิธานที่จะประพฤติและปฏิบัติตน เป็นทั้งคนเก่งและคนดีทำหน้าที่เป็นข้าแผ่นดิน รับใช้พี่น้องประชาชนในชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติสืบไป มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะก้าวเป็นพลังสำคัญของชุมชนท้องถิ่นด้วยกัน กับคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา